อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม V โฟร์ นะครับผมหรือ Project V โฟร์ นะครับเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับที่สามารถเล่นได้แบบ Cross Platform เลยนะครับในมือถือ iOS และ Android นะครับและก็บน พี ซี ก็เล่นได้เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม ซี พี นะครับผมด้วยระบบการผลิตการสร้างหรือการเก็บเกี่ยวนั่นแหละครับผมแล้วก็ระบบสหายหรือที่ใครๆเรียกว่าเบนะครับผมว่ามันสามารถเพิ่ม ซี พี ให้ได้ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับและมันจำเป็นต้องทำหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับซึ่งสองระบบเนี่ยนะครับก็ผมจะเปิดให้ดูนะครับก็คือการผลิตนะครับผมแล้วก็ระบบสหายนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่การผลิตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไป อ่ะนะครับพอเราเข้ามาในระบบผลิตนะครับมันก็จะมีสองแบบนะครับก็คือเก็บเกี่ยวกับสร้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำแบบเก็บเกี่ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ สามารถใช้เบไปทำแทนได้แต่ว่าณตอนนี้นะครับเราดูในรูปแบบของการที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเก็บเกี่ยวเองเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้ยังไงมันจะไปยังไงสมมุติผมต้องการไม้ชิ้นนี้ผมกดที่ไม้ชิ้นนี้แล้วกดที่คำว่าตำแหน่งแล้วผมก็กดที่เคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับมันก็จะวิ่งไปหาเจ้าไม้ตัวนี้ทันทีนะครับและพอคุณไปถึงไม้ตรงนี้ปุ๊บให้คุณกดนี่ครับนี่นะครับกด auto นะครับ auto เก็บเกี่ยวนะครับปุ่มทางขวานะครับผมนะที่ผมคลิกเอาไว้ให้ดูนะครับมันก็จะทำการวิ่งหาเจ้าไม้ตัวนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ย มันก็จะมีแต่ไม้ชนิดนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับเราก็รอนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับระบบนี้เนี่ยนะครับแนะนำให้ทำตอนที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะดัน ซี พี ยังไงแล้วนะครับผมคุณทำ quest หมดแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะครับให้มาดัน ซี พี ในรูปแบบของการ ทำ life skill การเก็บเกี่ยวและการผลิตนะครับเพราะมันดัน ซี พี ให้คุณได้เยอะมากนะครับผม เราก็วิ่งไปเรื่อยเลยครับผมเห็นไหมครับมันก็จะไป auto เลยนะครับเราจะไปกินข้าวทำงานเห็นไหมครับผม ซี พี เด้งแล้วเห็นไหมครับผมเมื่อเอาง่ายๆทุกๆครั้งที่มันเลื่อนระดับนะครับผมเออเลื่อนระดับการเก็บเกี่ยวของเราในแต่ละสายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดต้นไม้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเก็บสมุนไพรทำเหมืองหรือว่าขุดแร่นะครับ ทุกๆเลเวลทุกๆระดับที่มันอัพเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ ซี พี เพิ่มนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับวิธีเก็บเกี่ยวก็ มันช่วยเพิ่ม ซี พี ให้เราได้เยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนที่สองนะครับ วิธีการสร้างนะครับผมไปนะครับผมวิธีการสร้างเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาสร้างในเมืองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะหา เอ็น พี ซี ยังไงใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมต้องการจะสร้างไอ้อ่ะอันนี้ครับ ผมต้องการจะสร้างอันนี้ เราก็กดเลยครับ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งนะครับ มันก็จะวิ่งไปหาให้เราเองอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับ เนี่ย มันวิ่งมาที่ เอ็น พี ซี ตีบวกให้เราเลย เห็นไหมครับ ปึ๊บ พอเราตีเห็นไหมครับ ซี พี เพิ่มอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับ มันเหมือนกับการเก็บเกี่ยวเลยครับ ทุกๆระดับนะครับ ทุกๆระดับนะครับ ของการอัปเกรดนะครับ อย่างเช่นตีเหล็กขัดเงานะครับ ผมหรือจะทำสมุนไพรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเพิ่ม ซี พี ทุกๆขั้น เอออันนี้นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะสร้างอาวุธให้ดูนะครับ ทีนี้ผมลืมไปผมเก็บไม้มาผิดแบบนะครับ ดันไปเก็บแบบที่ยังไม่ได้ปลด เอองั้นเดี๋ยวผมไปทำยาให้ดูดีกว่าครับ เออทำยาก็ได้เช่นกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่ายาเนี่ยสำคัญมากนะครับ เกมนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มมอนที่มันอยู่ระดับเดียวกัน ยาเนี่ยเราต้องซื้อเยอะมากนะครับ บางคนต้องลงทุนถึงขนาดไปปั้นตัวเด็กมาเพื่อซื้อยาโยนคลังนะครับ ก็ต้องทำกันอย่างนั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการประหยัดนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูครับ เอ็น พี ซี ครับยานะครับ เราต้อง craft ในเมืองเช่นกันนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราไปเราจะสามารถไปยืน craft ตาม map ได้นะครับ ผมเห็นไหมครับเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการจะทำสมุนไพรนะครับ เราก็ต้องเอาสมุนไพรเนี่ยไปบดก่อนนะครับบดปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับเออเห็นไหม ซี พี เพิ่มอีกแล้วนะครับ ซี พี เพิ่มอีกแล้วนะครับ ทุกๆระดับในการอัพนะครับ แล้วเราก็ลองสร้าง potion แบบขั้นธรรมดาไปก่อนแล้วกัน เพื่อเก็บเลเวลนะครับ ก็คือเก็บเลเวลการผลิตของเรานั่นแหละนะครับ เราก็สร้างไปสักเจ็ดเลยแล้วกัน เออเจ็ดเลยปึ๊บนะครับปึ้มบึ้มเห็นไหมครับ ซี พี ขึ้นรัวๆ ผมบอกเลยว่าเป็นพันนะครับ หลายพันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำระบบการสร้างระบบเก็บเกี่ยวเนี่ยให้เต็ม max เลยเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ เห็นไหมครับปลดขั้นสองแล้วนะครับ ผมมีวัตถุดิบอยู่พอดีนะครับ เพราะว่าผมส่งสหายไปเก็บออกมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนในส่วนของตอนหลังแล้วกัน ว่าระบบสหายสามารถส่งมาได้ยังไงทำยังไง เห็นไหมครับ ทุกๆ ครั้งหรือทุกๆขั้นที่เราสร้างเนี่ยนะครับ ทุกๆระดับที่เราสร้างเราจะได้ ซี พี เพิ่มมา ดังนั้นบอกเลยว่าระบบเนี้ยจำเป็นมากๆนะครับผม และยาเนี่ยก็จำเป็นมากนะครับ ในการดำเนินชีวิตในเกมนี้นะครับผม เออ เราสร้างยาได้เองแม่งเหมือนเสือติดปีกนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเอ่ออาวุธชุดอุปกรณ์นะครับผม หรือแร่นะครับผม หรือจะสร้างขวดก็แล้วแต่นะครับ สร้างขวดยาใช้เองสบายชิวๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองวิ่งกลับไปสร้างปืนให้ดูแล้วกันนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้างพวกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ชุดอุปกรณ์อาวุธนะครับหรือว่าสร้อยเราสามารถเอาไปเพิ่ม ซี พี ได้อีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับก็คือระบบศักยภาพที่ผมเคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับผมเออเนี่ยกดเข้าไปครับผมเราก็เอาอาวุธกับของที่เราสร้างขึ้นมานะครับแล้วเราก็ยัดลงไปเลยครับผมเห็นไหมจากเลเวลหกสิบหกเป็นหกสิบเจ็ดนะครับเราก็เอาสร้อยเลยครับยัดเข้าไปครับเป็นหกสิบเก้าแล้วเห็นไหมครับผมแค่นี้เองนะครับมันก็สามารถดัน ซี พี ให้เราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเงินไม่มีทุนนะครับก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็สอนเอาไว้ครบเรียบร้อยหมดนะครับต่อมานะครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในระบบสหายระบบคนงานหรือว่าที่เขาจะเรียกกันว่าเบหรือว่าทาสอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไปดูกันครับผมไป ในระบบนี้เนี่ยสามารถช่วยเราไปเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ได้ ไปฟาร์มมอนแทนเราก็ได้นะครับผมหรือไปหาหินสลักให้เราก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยระบบนี้ผมแนะนำเลยครับดูนะครับเนี่ยนะครับพวกสหายแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยเราก็จะได้ความสามารถหรือว่าเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับผมเออด้านซ้ายเราสามารถได้ ซี พี เพิ่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีสหายเยอะๆมีแบบเยอะมากนะครับคุณก็จะได้ ซี พี ในส่วนของตรงเนี้ยมาเยอะมากนะครับทุกๆครั้งที่เรามีสหายใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ ซี พี เพิ่มขึ้นมาสหายสามารถไปเก็บเกี่ยวก็ได้ไปพิชิตพื้นที่ก็ได้หรือไปล่าก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นเอ่ออะไรเดียเอ่อผมจะส่งไปเก็บเกี่ยวแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ผมบอกว่าขาดแร่นี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะส่งไปเก็บแร่นี้นะครับนี่แร่นี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่มันบอกอยู่นี่ไงครับข้างล่างเราก็กดที่ส่งสหายไปนะครับผมกดแล้วก็เลือกที่สหายเรานะครับแล้วก็กดส่งออกไปเห็นไหมครับข้างบนจะมีบอกอยู่ถ้าทำเสร็จจะได้หกสิบสามก้อนแค่นี้แล้วเราก็รอครับผมเห็นไหมมีเวลาบอกอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับมันก็จะเสร็จนะครับก็แค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือในในการที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะส่งไปเก็บเกี่ยวนะครับพวกผลผลิตก็คือพวกแร่หรือว่าจะเป็นพวกยาก็แล้วแต่อย่างตัวนี้เนี่ยผมส่งไปเก็บตัวยาเห็นไหมครับเพราะว่าผมจะคราฟยาเขียวใช้นะครับผมก็เลยส่งเจ้าตัวนี้ไปมานะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะครับส่งกลับไปเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดว่าอ๋อผมเมื่อกี้ผมกดว่าส่งที่เดิมไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำงานให้เราอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเลือกนะครับเดี๋ยวมันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะน่าจะเสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะส่งไปพิชิตพื้นที่เพื่อหาเจ้าหินสลักเนี่ยนะครับมาอัพนะครับผมอืมอยู่ไหนนะอ่ะดูอันนี้เลยแล้วกันนะครับนี่อันนี้เสร็จสิ้นพอดีนะครับเดี๋ยวผมไปกดรับก่อนนะครับผมอ่าพิชิตพื้นที่นะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับทางซ้ายบนนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็กดยืนยันครับเมื่อกี้ก็คือพิชิตพื้นที่เสร็จมาแล้วนะครับทีนี้นะครับเราไปดูครับเราไปหาพื้นที่ใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราอ่ะขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจไปพิชิตพื้นที่ตรงนั้นเองนะครับเราก็กดส่งคนงานไปส่งสหายไปนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็รอครับอ่าสามชั่วโมงนะครับผมแล้วมันก็จะขนของกลับมาให้เราทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับผมเออ และนี่แหละครับก็อย่างที่ผมบอกว่านี่คือรูปแบบของระบบสหายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำนะครับผมแนะนำเลยว่าควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับมันมีเศษอยู่สามอย่างเห็นไหมครับอันนี้คือตัวล่านะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ส่งไปล่าเจ้าตัวนี้นะครับเออไปหาของมาทำเซต นะครับผมผมก็ส่งกดกดส่งต่อไปเลยนะครับมันก็ไปต่อเลยนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมส่งไปพิชิตพื้นที่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็พิชิตพื้นที่เช่นกันนะครับและพอถึงเวลาเนี่ยพอพิชิตพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมทำไงต่อผมก็หาพื้นที่ใหม่ต่อนะครับพื้นที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปทำในวันนี้นะครับเราก็ส่งสหายเราเนี่ยไปจัดการซะให้หมดนะครับผมเนี่ยผมหาก่อนนะครับ เออไม่รู้ว่าผมส่งหมดหรือยังนะปึ๊บปึ๊บ โอเค น่าจะเกลี้ยง เกลี้ยงเกือบหมดแล้วนะครับ หาดูอีกนิดนึงหาดูอีกนิดนึง เอ้ยหาหมดแล้วอ่ะแต่ผมจะส่งไปหมดแล้วนะครับผม อ่ะมีอันนี้อยู่นะครับในในรุ่นของเด็กผมก็ส่งนะครับผมเออได้น้อยได้มากเราก็ส่งครับเพราะว่าดีกว่าเราปล่อยทิ้งไว้เห็นไหมครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็รอนะครับเดี๋ยวมันก็จะส่งหินเอ่อหินสลักมาให้เราพอเราได้หินสลักมาเราก็มาอัพ นะครับเออมาอัพหินปีศาจของเรานะครับทำให้ ซี พี เราเนี่ยเด้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการอัพ ซี พี นะครับในรูปแบบของสหายและการผลิตนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ